สวัสดีทุกคนนะครับผมแล้วอยู่ผมPeeMeeHubอีกแล้วเช่นเดิมนะผมบอกเลยว่าห่างหายจากการทำคลิปไปค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับผมวันนี้เราจะมาทำบอกเลยว่าผมห่างหายจากการทำคลิปเนี่ยไปค่อนข้างที่จะนานระดับหนึ่งเลยครับผมผมกลับมาทำอีกแล้วนะครับผมใน passion ที่ใหม่ในความรู้สึกที่ใหม่มากขึ้น แล้วก็ด้วยปัญหาที่ใหม่มากขึ้นด้วยนะฮะวันนี้จะอยู่กับการติดตั้งนะผมตัวของไฟ แอล อี ดี นะผมแบบหนึ่งที่ Ambibox นะครับผมตัวนี้ Ambibox Ambibox ก็ไม่รู้เขาอ่านว่าไงนะแต่ว่าคือเป็นนี้เป็นตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวไฟที่จะติดตั้งนะผมด้านหลังของจอแล้วผมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนสีตามการแสดงภาพของจอนะครับผมที่ซึ่งในตัวเนี้ยราคาไม่แพงมากครับผมมีตัวนึงเป็นตัวของ Philips นะผมตัวนั้นก็จะดีกว่านะครับผมตัวนั้นคือจะเป็น high-end เลยแต่นี่สำหรับราคาบ้านๆทั่วไปพอจับต้องได้นะครับผมก็ลูกเล่นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าโอเคไหมกับเงินที่เสียไปนะครับผมโดยที่ผมติดตั้งนะครับผมนี่เลยเห็นไหมผมจะมีจอทั้งหมดสองตัวผมก็คือเป็นจอ Xiaomi ตัวนี้หนึ่งนะสามสี่นิ้วนะครับผมแล้วก็จอตัวนี้จะเป็นจอที่ผมเอาไว้ดูพวก Discord หรือว่าพวก Facebook อะไรต่างๆนะผมจะเป็นจอนี้แต่ใช้จริงคือตัวหลักเล่นเกมมันเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมตัวนี้ที่ผมสั่งมาจะเป็นตัวขนาดสามสิบเก้านิ้วลงไปนะผมก็คือเล็กกว่าสามสิบเก้านิ้วนะผมสายที่ได้มาจะเป็นขนาดความยาวประมาณสองเมตรนะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวเราลองลองมาดูของในกล่องกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสินค้าภายในกล่องกันก่อนนะครับผมตัวนี้นะฮะในกล่องก็คือข้างหน้าจะเขียนไว้เลยว่าเป็นตัวอ่า Smart Monitor Backlight นะครับผมแล้วก็เป็น Ambibox นะครับผม สองจุดศูนย์ นะครับผมผมไม่มั่นใจเขาอ่านว่าไงนะแล้วก็จะมีขนาดไซส์ต่างๆนะครับผมก็คือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นิ้ว แล้วก็ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นขนาดอ่ายาว สอง เมตรนะครับผมรองรับไฟ Input ไฟ ดี ซี ห้า โวลต์นะครับผมจะเป็นไฟที่เสียบกับพวกอะแดปเตอร์ชาร์จทั่วไปได้นะครับผมภายในนะฮะ ประมาณนี้ พอเราเปิดกล่องปุ๊บนะฮะเราจะเจอห่อแรกนะผมห่อแรกตัวนี้จะเป็นห่อแรกตัวนี้จะเป็นไฟนะผมเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมก็จะเป็นตัวปลั๊กอย่างนี้ไหมเป็นตัวปลั๊กขนาดสาม pin อย่างนี้แล้วก็มีครับผมจะเป็นไฟอย่างนี้เลยนะฮะตัวนี้รู้สึกว่าอย่างเงี้ยไม่กันน้ำนะผมเพราะว่าไม่มีอะไรห่อหุ้มเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกาวนะฮะน่าจะเป็นกาวสองหน้าใช่ไหมด้านหลังนี้เป็นกาวสองหน้าผมตัวนี้ก็คือยาวสองเมตรนะฮะผมบอกเลยว่าจอถ้าเป็นจอผม สามสี่ นิ้วเหลือๆนะครับผมโอเคตัวที่หนึ่งนะต่อไปตัวที่สองนะผมจะเป็นตัวของสายแล้วก็การจ่ายไฟนะผมภาคการจ่ายไฟตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟให้กับตัวบล็อกนะครับผมตัวบล็อกนี้นะผมแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าช่องที่รับไฟนะผมคือตัวนี้เราก็เสียบตัวเนี้ยตัวหัวอ่าเขาเรียกหัว ดี ซี นะผมเสียบตัวนี้ปึ๊กแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเราไปเสียบกับอะแดปเตอร์คอมพิวเตอร์ก็ได้หรือจะไปเสียบกับอะแดปเตอร์แยกก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวที่เสียบอ่าเสียบเข้ากับตัวของ แอล อี ดี ไฟนะฮะจะเป็นอย่างนี้อ่าเป็นขนาดตัวสาม pin อย่างนี้นะผมเราก็จะเสียบตรงนี้ ปึ๊กอย่างนี้นะผมคือแน่นเลยนะจบแล้วก็ต่อไปจะเป็นส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะผมเพื่อ control นะผมเพื่อให้มันสามารถ sync หน้าจอเราได้นะผมและส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม button นะผมน่าเป็นปุ่มอันนี้เป็นปุ่มปิดนะถ้าผมเดาจากนี้เราแต่ให้ชัวร์นะเราดูคู่มือคู่มือคู่ไปด้วยนะครับผมคู่มือเขาจะบอกค่อนข้างละเอียดนะผมสำหรับคนที่ ไม่รู้วิธีการติดตั้งหรืออะไรต่างๆนะผมแล้วก็บอกด้วยว่าควรจะตัดตรงไหนนะผมคือตัว แอล อี ดี เราไม่สามารถตัดมั่วได้ผมเราต้องตัดตามเส้นรอยปะของเขานะครับผมอย่างนี้นะฮะก็คือเนี่ยฮะตามที่บอกเลยก็คือตัวเส้นแรกนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เสียบ power เห็นไหมฮะตัวนี้ฮะเป็นตัวที่เสียบ power นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เราเส้นเส้นกลางนี้นะปึ๊บปุ๊บแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบภาคจ่ายไฟให้กับด้านหลังของเราอย่างนี้นะครับโดยที่เขาบอกว่าสามปุ่มนี้มีปุ่มอะไรบ้างนะครับผมปุ่มแรกบนสุดนะผมจะเป็น dynamic mode นะครับผมแล้วก็เป็น static mode แล้วก็เป็น power ปุ่มเปิดปิดนะครับผมในส่วนของ dynamic mode นะครับผมจะมีก็คือเป็นเลือกเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าไงปรับโหมดไปเลยนะครับผมก็คือเป็น music mode เป็น rainbow mode แล้วก็ fire mode นะครับผม static mode จะเป็นในเชิงแบบเปลี่ยนสีเป็นสีเดียวนะผมก็คือทั้งอันเป็นสีเดียวไม่มีการเล่นไฟเหมือนตัว Dynamic Mode นะครับผมจะเป็นคู่มือประมาณนี้นะครับผมแล้วเขาจะบอกวิธีการติดตั้งให้เรานะครับผมโดยที่การติดตั้งเนี่ยจะมีแค่สั้นๆแค่นี้เลย สั้นๆแค่นี้เลยนะผมก็คือเขาจะให้ตัวไอ้นี่เรามาสองตัวนะผมคือตัวนี้นะตัวนี้เขาให้เรามาสองอันนะผมอย่างนี้นะปึ้งอย่างนี้เราก็จะแปะอ่าบริเวณอ่าด้านซ้ายและด้านขวาบนสุดของจอนะครับผมเพื่อให้มันไล่ตามรูปนะผมถ้าหากสมมุติว่าเราหันจอเนี่ยข้างหลังเนี่ยให้เรานะผมเราก็ติดตั้งเลยจากซ้ายอย่างนี้นะ แล้วมาขวาตัวของกาวนะฮะกาวตัวนี้คือกาวที่เอาไว้ติดกับตัวด้านหลังของตัวนี้นะผมเป็นอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ติดเข้าจอของเราแล้วถามว่าตัวสายเนี่ยมันจะเก็บเข้ายังไงใช่ไหมผมบอกนะถ้าจากที่ผมนวลนั้นจะเป็นแนวนี้นะครับผมก็คือ นี่ใส่ ปึ๊บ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 อย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะโค้งอย่างนี้แล้วก็ มันจะเข้ากรึบตรงนี้ นี่ปุ๊บสมมตินะสมมติน่าจะเป็นประมาณนี้นะผมอาจจะเรียบดีกว่านี้นิดนึงนะของผมคือผมจะประมาณนี้แล้วกันนะโอเคผมขอ test ในการของใน test ของเรื่องของไฟก่อนนะฮะว่ามันโอเคจริงหรือเปล่า โดยที่ผมจะใช้การ test ไฟผมจะ test โดยการใช้เป็นตัวอ่า power bank ของผมนะผมโอเค power bank ตัวนี้ของผมนะฮะจะเป็น power bank อ่าที่จ่ายไฟ power bank นี้ผมจะจ่ายไฟที่ห้าโวลต์สามแอมป์นะผมคือสามารถใช้ได้นะผม แล้วก็ต่อตัวนี้นะผมตัว power นี้นะปึ๊กอันนี้คือเรายังไม่เสียบคอมนะเราเสียบแค่ไฟออกเฉยๆนะครับนี่มาแล้วนี่เลยนี่ครับแค่นี้เลยครับผมก็คือจะมีให้เรากดได้นะผมว่าตอนนี้น่าจะเป็น Dynamic Mode นะผมว่านะถ้าสมมติว่าผมเป็น Single Mode ล่ะ เป็นสีเดียว สีเดียวก็คือสีเดียวทั้งหมดเลยเห็นไหม แล้วสังเกตดีนะครับว่าเขาจะไม่ได้แบบเปลี่ยนทีเดียวนะเขาจะเป็นแบบหมุนนะเห็นดูนะเดี๋ยวนะ นะ อันนี้เห็นชัดกว่านะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะผมตัวนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัว off ก็คือปิดไม่มีอะไรก็คือเปิด อ่าสมมติเป็น Dynamic Mode อันนี้ก็คือจะเป็นอ่าออร่าแนวแบบว่าเปลี่ยนสีไปเองครับผม อันนี้จะเป็น แนวแบบปุ้งปิ้งอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็จะมีไฟอันนี้ด้วย นี่อันนี้ก็สวยนะครับผม แต่ผมมองนะเอาจริงๆเราไม่ได้สนใจโฟกัสตรงนี้นะ เราสนใจผมจะสนผมดีกว่า ผมจะสนใจแค่ว่าเวลาที่เขาไปติดตั้งหลังจอเนี่ย เขาจะเปลี่ยนสีตามสิ่งที่เราทำจริงหรือเปล่านะครับผม โอเค ไป เราเริ่มติดตั้งกันแล้วนะครับผม โอเคครับ นี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมว่าจอนี้เป็นจอที่โค้งด้วยนะผมเลยทำให้การติดตั้งตรงมุมนี้ผมว่าน่าจะลำบากนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ เป็นแนวนี้นะผมคือจากเริ่มต้นนะผม อ่า เราเอาจอคอมพิวเตอร์ จอคอม อ่า คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยอยู่ทางขวาอย่างนี้นะผม ถ้าคอมพิวเตอร์ทางขวาอย่างนี้นะฮะ เท่ากับว่าผมต้องติดตั้ง ให้ตัวเนี้ยฝั่งนี้ไปเสียบ อ่า ฝั่งเนี้ยไปเสียบคอมพิวเตอร์ง่ายผมก็คือต้องไล่จากฝั่งซ้ายนี้นะฮะ มานี่ แล้วก็มานี่นะฮะ แล้วก็ลงมานี่นะครับผม โอเค ลองติดตั้งกันดูนะครับ อ๋อ ข้อดีอย่างหนึ่งของไอ้ตัวนี้นะผมคือตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันสามารถยืดหยุ่นได้เห็นไหมเลยทำให้มันจะโค้งงอตามจอได้ระดับหนึ่งเห็นไหมฮะ เขาจะมีข้อต่อพวกนี้คือพอดีนะ เห็นไหม ข้อต่อพวกนี้คือมันทำให้แบบสำหรับการยืดหยุ่นสำหรับการหักการงออย่างดีเลยเห็นไหมฮะ ค่อนข้างโอเคนะเอาจริงๆสุดยอดเลยอะ เฮ้ยผมชอบอะ สวย อันนี้นะผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะว่าตัวนี้นะผมหลังจากที่เราติดตั้งแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณโอ้เยอะเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ก็คือพอดีเขานะครับผมตัวนี้คือสามารถตัดได้นะฮะโอเคอ่ะต้องตัดออกนะผมผมขอ test กันนะว่าสมมุติถ้าเป็นไฟประมาณนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะทำทุกครั้งต้องมีการ test ทุกครั้งครับผมเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินเนี่ย อืมโอเคนะ ค่อนข้างสวยเลยครับผมโอเคนะ สำหรับผมผมถือโอเคนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงอะถ้าหากเราจะแปะเอาไปอย่างนี้เพิ่มอะมันก็ไม่พอนะฮะ จอไม่พอคือเขาแบบคำนวณไว้แล้วว่าให้แปะแค่รอบข้างนะผมจนไปถึงข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างนี้นะครับผมไม่สามารถแปะด้านล่างไปถึงตรงนี้ได้นะฮะ โอเคจะประมาณนี้นะครับผม โอเค สวยสวยผมถือว่าสวยเลยนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มทำการแปะสติกเกอร์ที่เหลือนะครับผม โอเคครับผมอันนี้คือหลังจากที่ติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างติดตั้งง่ายนะครับผมแล้วก็ตัดสายอะไรค่อนข้างง่ายเพราะเขามีการอธิบายในการ ตัดอย่างละเอียดมากนะครับผมก็ถ้าใคร อาจจะไม่เคยติดตั้งอาจจะติดตั้งครั้งแรกก็ผมบอกเลยว่าสามารถทำได้สบายๆเลยครับผมเนี่ยครับพอติดปุ๊บมันจะพอดีเลยครับผมสวยเลยนะฮะอย่างนี้นะผมเดี๋ยวเราจะต้องไปปรับในส่วนของซอฟต์แวร์กันนะครับผมว่าให้มันปรับเปลี่ยนภาพตามที่เราต้องการเนี่ยมันทำได้ไหมนะผมก็เดี๋ยวลองดูกันต่อไปนะครับ โอเคทุกคนผมตอนนี้ก็คือผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าสวยโอเคเลยสำหรับผมถือว่าโอเคแล้วผมแล้วก็ในราคาระดับประมาณนี้ผมถือว่าใช้ได้นะต่อไปจะพูดถึงในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมนะครับผมโอเคทุกคนครับผมก็ถ้าทุกคนเห็นว่าจอผมในขนาดเท่ากับ Full เอช ดี ดีไม่ต้องตกใจผมว่าในจอกล้องนี้จะเป็นอีกขนาดหนึ่งนะเพราะว่าผมต้องปรับขนาดจอผมเนี่ยมันเป็น ทู เค เพราะงั้นถ้าเกิดผมอัดลง YouTube เนี่ยหน้าจอมันจะกว้างและดูไม่ค่อยสวยนะผมเลยผมเลยจัดเป็น Full เอช ดี เต็มไปเลยนะครับผมก็ตอนต่อไปนี้ก็คือจะเป็นการติดตั้งในส่วนของซอฟต์แวร์นะผมที่ซึ่งซอฟต์แวร์เราต้องการติดตั้งก็คือตัว Beelight นะครับผม Beelight นะฮะก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ support ตัวของ Ambibox นะครับผมก็เราจะเข้าไปทางลิงก์ลิงก์ M I am Big Box นะครับผมตัวนี้นะผมพอเราเข้าปุ๊บก็จะเป็นหน้าของเบราว์เซอร์ตัวนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมก็คือ interface ก็คือมีแค่นี้เลยนะฮะก็คือโชว์ว่าแบบเออลูกเล่นอะไรยังไงแค่นี้เราไม่สนใจครับผมเราสนใจแค่ว่าตัวนี้ผมก็คือดาวน์โหลดนะผมเรากดดาวน์โหลดปุ๊บพอดาวน์โหลดมาปุ๊บผมจะได้เป็นตัวโปรแกรมตัวโปรแกรมตัวนี้นะผมนี่นะฮะได้เป็นตัวโปรแกรมนี้มาเราก็กด install ติดตั้งอะไรปกติไปแล้วผมถือว่าทุกคนน่าจะเข้าใจวิธีการติดตั้งอยู่แล้วผมก็จะข้ามไปแล้วกันนะฮะพอเราติดตั้งมาปุ๊บนะฮะเราจะได้ตัว Beelight ฮะเราได้ตัว Beelight อย่างนี้มานะครับผมโอเคอย่างตอนนี้ผมอ่าอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือผมตั้งเป็นไฟโหมดเอาไว้นะฮะก็เลยทำให้ตัวนี้อ่าก็จะเป็นแค่เหมือนกับเป็นไฟอยู่ด้านหลังจอผมนะฮะแต่เกิดผมเซตค่าต่างๆเนี่ยก็จะทำให้มันโอเคมากขึ้นอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมผมไม่ต่อ ยู เอส บี นะครับผมเห็นไหมมันจะบอกเลยว่ากรุณาเช็คการเชื่อมต่อของคุณก่อนนะครับผมว่าเชื่อมต่อถูกต้องไหมนะฮะผมทำการถอดและเสียบใหม่นะครับผม โอเคตอนนี้ก็คือเราทำการเสียบใหม่เรียบร้อยนะผมแล้วมันจะขึ้นว่า Screen Display หนึ่ง ก็คือหน้าจอที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะฮะโอเคต่อไปเราจะเข้ามันจะมีโหมดในส่วนของ Movie ก็คือการดูหนังนะผมก็คือจะปรับได้เลยตามที่เราดูนะผมแล้วก็จะมีส่วนของอาจจะช้านิดนึงนะ Movie มันต้องการถามแล้วว่าจะเอาแบบเร็ว smooth หรือว่าเป็นแบบธรรมดานะครับผมสามารถเลือกตรงนี้เลยนะผมแล้วก็มี Music Mode ตัวนี้ก็คือจะอ่าผมว่าน่าจะเป็นสั่นจากเสียงของวิดีโอที่เป็น Viper Engine ของผมนะครับผมแล้วก็มีส่วนของ Mod นะครับผมก็คือจะเป็นแบบ Rainbow นะฮะอันนี้คือ Rainbow อันนี้คืออันนี้คือไฟที่เราเปิดตอนแรกนะผมแล้วก็เป็น Lit ก็คือเป็นสว่างเฉยๆนะผมแล้วก็ไฟ Wall ตัวนี้จะเป็นแนวแบบอ่าเป็นเหมือนกับยังไงเดียเหมือนเป็นไฟ วนๆนะฮะผมไม่มั่นใจเรียกว่าไง แล้วก็ star star ตัวนี้จะออกเป็นแนวแบบอ่าให้โทนแบบกาแล็กซี่อ๋อโทษทีผมลืมปิดไฟนะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะครับผมโอเคอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะผมก็คือไฟตัวนี้มันจะปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการเลยนะผม
Three hours later.
ดังนั้นเราจะวนกลับมาที่ตัวหัวข้อหลักของเรานะผมก็คือโหมด setting setting ตัวนี้ผมเลือกจากซ้ายไปขวา เอาจริงๆนะผมพลาดพลาดอย่างหนึ่งนะผมเพราะว่าผมอะติดตั้งผิดนะผมเพราะว่าผมดันไปติดตั้งฝั่งนี้ที่ซึ่งมันทำให้ผมเดินสายอะไรค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ผมต้องติดตั้งฝั่งนี้นะ แต่ก็คือติดไปแล้วโอเคก็ขี้เกียจแกะด้วยก็เลยปล่อยเซอร์ไปเลยนะฮะเพราะว่ามันต้องแกะกาวออกด้วยนะผมก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะแต่ว่าคือมันก็ยังพอใช้ได้เหมือนเดิมนะผมก็โอเค ในตัวนี้นะผมก็จะมีให้เราเลือกว่าต้องการจะเป็นอ่าเปิด driver ตัวไหนอ่า device device ตัวไหนนะผมแล้วก็ screen display เลือกไปหนึ่ง สองอ่าผมเลือกหนึ่งไว้นะฮะภาษามีแค่สองภาษาผมก็คือภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับผมโอเค ต่อไปเราจะเปิดในโหมดที่เราต้องการใช้กันนะผมก็คือโหมดที่มีชื่อว่า Movie ครับผมสมมุตินะสมมติเห็นไหมทุกคนเห็นไหม คือตอนนี้มันจะขึ้นสว่างตามผมอ่ะสมมติผมเอาเปิดไฟล์เปิดไฟล์ไฟล์หนึ่งขึ้นมา ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม มาซ้ายละ เป็นบนนะครับผมอันนี้สว่างเลยนะบนไล่มาเห็นไหมค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ไล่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 มาฮะดูดิทุกคนสวยนะ เนี่ยไล่มาเลยเห็นไหม เห็นไหมทุกคนโอเคนะสวยนะ โอเคทุกคนครับผมแล้วก็จบไปแล้วกับการติดตั้งไฟ Ambibox ของผมนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในระดับนี้นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะในการใช้งานในการเล่นเกมในการดูหนังผมเพิ่มเติมนิดนึงครับผมก็คือ Netflix สามารถดูได้นะฮะและเผลอๆก็อาจจะรองรับแทบจะทุก interface ของอ่าดูหนังทุกแพลตฟอร์มนะฮะกับว่า Netflix เนี่ยสามารถดูได้นะผม YouTube ก็สามารถดูได้ผมแล้วก็โอเคเลยสำหรับการเพิ่มอรรถรสในการดูมากยิ่งขึ้นในการเล่นเกมของผมก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอะไรนี้ก็คือจะเริ่มพยายามกลับมาทำคอนเทนต์แล้วนะผมเพราะว่าผมมีไฟแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือมีมีไฟอยู่ใต้ตาตรงนี้นะฮะเม็ดหนึ่งนะครับผมก็จะเอาออกอยู่นะหาตังค์ไปเอาออกอยู่นะก็สำหรับPeeMeeครับขอตัวลาไปก่อนแล้วผมก็เจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีPeeMeeครับ บ๊ายบายไฟสวยไฟสวยไฟสวย สวยจริงสวยจริง